เดินทางมาถึงมวยคู่เอกของรายการศึกวันทรงชัยเงินล้านครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับประจำวันพฤหัสบดีที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยอดเก็บได้ สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน บาทต่างชาติสองร้อยเก้าคนครับ มาดูทางด้านของแสงมณีสอเทียนโพครับพบกับเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ แสงมณีเกิดที่โพนทองร้อยเอ็ดนะครับไปโตที่ปัญจาคีรีขอนแก่นครับส่วนเมืองไทยครับนักชกจากนี่แหละครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับแหมเจอศอกซ้ายของแสงมณี เจอกันมาก่อนหน้านี้สามครั้งนะครับแสงมณีชนะสองเมืองไทยชนะหนึ่งล่าสุดเจอกันมาที่สมุยครับเป็นทางด้านของเมืองไทยนะครับ ลุยฝนเอาชนะทางด้านของแสงมณีครับเพราะว่าฝนตก แล้วก็เวทีลื่นเอาแข้งซ้ายครับแสงมณี ฟันศอกซ้ายครับเมืองไทย ฟันศอกขวาครับนี่เป็นยกสองนะครับตัดให้ได้ชมกันเต็มๆไปเลยครับ แสงมณีต่อห้าสี่อยู่ครับวางแข้งซ้ายเจอแข้งขวาของเมืองไทยครับ ไอ้หนูสู้ไม่ถอยครับเจอกับขวัญใจนักเรียนครับฟันศอก ออกแข้งครับเมืองไทย แข้งขวาครับ อู้เอาปากกัดขวาวางแข้งซ้ายครับ กรรมการสัญญารัตนไพรวงศ์สับมือนักมวยบอกไม่ต้องสับใส่กันอยู่แล้วครับ แข้งขวาครับเมืองไทยครับ เมืองไทยลอยกว่าหน่อยนะครับแต่ว่าพิกัดเท่านะครับที่ชกกันครับร้อยสามสิบปอนด์ครับแม่กระโดดต่อยซ้ายเจอแข้งซ้ายครับแข้งขวาแข้งซ้ายครับแสงมณีครับ ชื่อเล่นชื่อบอลครับส่วนเมืองไทยชื่อเล่นชื่อเต้ แข้งซ้ายครับตามด้วยหมัดเจอแข้งขวาของเมืองไทยครับ โอ้เจอแข้งซ้ายครับแทงเข่าขวาครับ ต้องทำเป้าให้เจอครับเมืองไทยต้องคว้าให้ได้ครับ ขวาแล้วก็ต้องตีให้ได้ด้วยถ้าเกิดอยู่วงนอกแบบนี้นี่โดนแข้งซ้ายของแสงมณีเถิดเทิงแน่นอน กำปั้นซ้ายแทงเข่าซ้ายครับทางด้านของเมืองไทยครับ แข้งซ้ายของโอ้โหหมัดแข้งซ้ายหมัดซ้ายของแสงมณีแม่ออกมาเป็นลูกคู่ครับ กระแทกหมัดระหว่างแข้งซ้ายครับโอ้ฮุกขวาแล้วก็ซ้ายตรงครับหมดยกที่สองครับ อือหือ วางแผนไว้ดีครับแสงมณีไฟนี้ครับ สามฟอร์มหลังของแสงมณีก็แพ้ธนนชัยชนะธนนชัยแล้วก็มาชนะพันพยัคฆ์ส่วนเมืองไทยก็ชนะแสงมณีแพ้แสนชนะแสนพลันชัยนะครับชนะคะแนนแล้วก็มาชนะนอบแสนครับ กรรมการแยกครับ ยกที่ สามนะครับปล่อยตัวมาครับเจ็ดสี่ครับ แสงมณีต่อมีตะโกนบีบหน่อยครับหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวครับ เดินครับแข้งขวาครับเมืองไทย เจอแข้งซ้ายแสงมณีครับแข้งซ้ายครับแสงมณีครับ แข้งซ้ายโอ้โหขึ้นก้านคอครับโอ้โหถึงกับหยุดไปเลยครับ อืมจังหวะไม่ระวังกาดตกด้วยครับทางด้านของเมืองไทย กรรมการสัญญารัตนภัยวงศ์ครับแยกออกมาครับนี่ยกพันตำรวจตีแล้วครับ อุดศอกซ้ายของแสงมณีครับถีบซ้ายครับแสงมณีครับ โอ้โหเจอก้านคอแบบสะบัดสะบัดนี่ครับแข้งซ้ายราคาไว้ ถีบซ้ายครับ กำปั้นซ้ายครับ อูดแม่เขี่ยขาหน้าระวังแข้งขวาครับทำได้ดีครับเมืองไทย นี่เป็นยกสามนะครับเจอแข้งซ้ายแสงมณีเอาไปเกี่ยวเชือกหน่อยฟันศอกซ้ายครับเมืองไทยครับ ก็สัญชาตญาณครับ ซ้อมอยู่กับ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ แข้งซ้ายเตะหลุดครับเจอแข้งขวาของเมืองไทยครับต่อยซ้ายครับขโมยต่อยฮุกขวาครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายครับนี่ศอกไม่ถึงครับ เจอหมัดซะก่อน ถีบซ้ายครับแสงมณีครับกระแทกหมัดขวา ตั้งแขนครับตั้งแขนให้เมืองไทยตีลำบากครับโอ้โหตีก็ได้เบาๆครับ กรรมการแยกออกมาอีกเดินต่อครับ แข้งซ้ายหมัดซ้ายครับเจอขวาของเมืองไทยครับ อุ้ยงัดศอกซ้ายแทงเข่าซ้ายครับโอ้เลือกออกเลยครับแสงมณีครับนี่กระแทกหมัดครับ แข้งซ้ายตามด้วยหมัดซ้ายครับหน้าหงายเงือบเลยครับ ถีบครับ แทงเข่าซ้ายครับ กระแทกหมัดขวาครับโอ้โหเดินเข้าไปรัดครับเมืองไทยเจอหมัดซ้ายหมัดซ้ายสองหมัดสามหมัดหน้าหงายครับโอ้โหหน้าสะบัดเป็นลำตัดไม่ประยูนไปเลยครับฮุกขวาก็โดนหมัดซ้ายตรงโดนอีกแล้วครับถึงกับก้นเตี้ยครับเมืองไทยครับ โอ้ชุดใหญ่ๆเลยครับของฝากจากขอนแก่นครับไม่ได้เอาหม่ำมาฝากครับ เอาศอกเอาหมัดมาฝาก โอ้โห โอ้รับเยอะครับกำปั้นซ้ายกำปั้นซ้ายครับต่อยที่ใดครับต่อยสิบครั้งโดนสิบเอ็ดครั้งครับแกว่งไปเลยครับทางด้านของเมืองไทยครับยืนอยู่ด้วยหัวใจครับถีบหน้าหงายเงือบอีกแล้วครับ โอ้โหซ้ายตรงโดนอีกแล้วครับนี่ครับซ้ายตรงโดนครับ โอ้มึนไปหมดแล้วครับตอนนี้หมดยกตรวจหมดยกที่สี่ฮะ โอ้โห หล่อเลยครับแสงมณีสอเทียนโพครับ อืมรับเยอะครับทางด้านของเมืองไทยครับ ดูว่าจะอืมนี่กองเชียร์จะทางไหนก็ไม่ทราบครับแต่ว่าน่ารักดีครับน่าจะเป็นสาวญี่ปุ่นครับ กองเชียร์แสงมณีนะครับเพราะว่าที่สิบสามเหรียญนี่มีญี่ปุ่นไปพักแล้วก็ ให้ความสนใจอยู่เยอะ ของคุณสมชัยนิติวรรณกุลนะครับแสงมณีก็ซ้อมอยู่ที่พระรามเก้าครับเจอกับปั้นซ้ายหมัดซ้ายหมัดซ้ายอีกแล้วครับ โอ้ อาปาคัดขวากระแทกหมัดขวาครับยกที่สี่ปล่อยตัวมาครับต่อไกลไร้ราคาไปแล้วครับ ยกสี่ครับต่อขาดครับใครจะเชื่อครับมวยคู่นี้ แข้งซ้ายครับ กำปั้นซ้ายครับ ไม่แลกครับแสงมณีครับโอ้โหศอกซ้ายครับ โอ้เดินเข้าไปรับครับ เหนื่อยแล้วครับเจ้าเต้ไอ้หนูสู้ไม่ถอยครับ สู้ไม่ถอยก็จริงนะครับแต่ว่าแม่แต่ว่าตอนนี้เดินเข้าไปรับอย่างเดียวนี่ จะแย่เอาครับ ไอ้ไฟนี้เนี่ยต้องสารภาพแล้วครับแต่ว่าไฟหน้ามันยังมีอีกนะครับเพราะเมืองไทยนี่โอ้โหก็ค่าตัวเงินแสนครับใครก็ใครก็อยากดูครับ กระแทกหมัดขวาหมัดซ้ายครับโดนทุกหมัดจะเตะก้านคอก็เสียหลักล้มไปอีก คิดไม่ได้ดังใจแล้วครับตอนนี้คิดได้ทำไม่ได้เจอหมัดซ้ายของแสงมณี อาวุธที่ออกมานะแสงมณีเห็นหมดแล้วครับแม่เตะก้านคอเลยครับถีบซ้ายครับ ดูครับเจอศอกครับโอ้หยุดไปเลยครับถีบซ้ายครับ แม่ก็เซียนก็โหฮาครับให้จับแล้วครับ กระแทกหมัดซ้ายครับ ถีบซ้ายครับ กรรมการก็ดูอยู่นะครับ ยุติเลยครับโอ้โห เพื่อความปลอดภัยของนักมวยครับ โอ้เมืองไทยครับน่าเห็นใจครับวันนี้ เดินกลับไปเข้าทางเกมของแสงมณีหมดเลยครับ เจ้าตัวก็หงุดหงิดฟอร์มตัวเองแล้วครับ อืมโชว์ฟอร์มสวยสดงดงามสุดติ่งกระดิกแมวจริงๆครับแสงมณีครับ ยกที่สี่หนึ่งนาทีห้าสิบวินาทีนะครับกรรมการจับแพ้ครับนี่ เสียสมชายนิติวรรณกุลครับมีความสุขกว่าใครครับขึ้นมาชักภาพถ่ายรูปครับ